สวัสดีค่ะ ตัวเล็กเกษตรแจ๋วแหววค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าเราล้างถั่วงอกกันยังไงนะคะ นี่ก็คือถั่วงอกที่เราเพาะไว้นะคะ ซึ่งมีอายุ 115 ชั่วโมงค่ะ เราจะมาดูกันว่าเราล้างถั่วงอกยังไงกันนะคะ เริ่มจากนี่เลยเราเพาะถั่วงอกด้วยระบบน้ำวนนะคะ ก็คือเราก็จะทำการเพาะด้วยระบบน้ำวน จากนั้นนะคะ เมื่อครบกำหนดเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เราก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะคะ ก็จะอยู่ในช่วง 115 ชั่วโมง โดยมีน้ำนะคะ ก็จะมีน้ำที่ 1 น้ำที่ 2 แล้วก็น้ำที่ 3 โดยน้ำที่ 3 เนี่ย ก็จะเป็นสารส้มนะคะ ที่เราแช่ไว้นะ ประมาณ 6 ชั่วโมงไว้นะคะ เพื่อที่จะทำการล้างถั่วงอกเป็นน้ำสุดท้ายนั่นเอง และนี่ก็คือถั่วงอกที่เราเก็บเกี่ยวค่ะวันนี้นะคะ จำนวนที่เพาะก็คือ 2 กิโลกรัมของเมล็ดถั่วงอกนะคะ เราก็จะใช้เมล็ดถั่วงอกที่เป็นถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกพม่านะคะ ถั่วแขกดำพม่า เราก็เริ่มทำการเทก่อนนะคะ โอ้ ถังนี้หนักมากเลยค่ะ ประมาณเกือบ 16-17 กิโลได้นะคะ ก็จะเทลงไปนะคะ เพื่อที่เราจะทำการล้างถั่วงอกในวันนี้นั่นเอง ก่อนที่เราจะไปส่งให้กับแม่ค้านะคะ หลังจากที่เราเทลงไปเสร็จนะคะ ก็จะล้างทีละเล็กทีละน้อยก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นถังค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ต่อไปก็เป็นการล้างนะคะ นี่ก็คือการล้างถั่วงอกนะคะ ก็จะมีน้ำที่ 1 น้ำที่ 2 แล้วก็น้ำที่ 3 เป็นน้ำแช่สารส้มไว้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนี่เลยนะคะ ก็จะแช่สารส้มไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะนำออกมานะคะ แล้วก็เอาไปผึ่งลมอีกนะคะ ประมาณ 10-15 นาที อันนี้เทอีกรอบแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันหนักมากจริงๆนะคะ ช่วยกัน นี่ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ ดูสิ เยอะทะลักออกมาเลยนะคะ เป็นการเพาะถั่วงอกในระบบน้ำวนนะคะ ถังเราก็จะทำการเจาะรูนะ เพื่อนๆดูนะคะ จากนั้นเราก็ทำการล้างแล้วก็แช่เขาในสารส้มนะคะ ประมาณ 10-15 นาที นี่ก็คือถั่วงอกของเราค่ะ สวยงามมากๆเลย เราก็จะค่อยๆล้างไปนะคะ จากนั้นพอแช่น้ำสารส้มเสร็จนะ เราก็จะทำการผึ่งนะคะ ผึ่งให้เขาแห้งนิดนึงนะ ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ก็จะผึ่งไว้ ก็จะล้างล้างล้างแล้วก็นำมาผึ่งไว้อย่างนี้นะคะ 10-15 นาที จากนั้นก็จะทำการแพ็คใส่ถุงนะคะ ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าของเราอะต้องการแบบไหนนะคะ แบบ 1 กิโล 5 กิโล แล้วก็แพ็คใส่ถุงให้ลูกค้า แล้วก็พร้อมเอาไปส่งลูกค้าได้ค่ะ